ปูตินทำสีจิ้นผิงขายหน้าหลังลงจอดบนดวงจันทร์ ล้มเหลว ARM เตรียมเป็น IPO ที่ใหญ่ที่สุดในปีนี้ ตราสารหนี้ปรับตัวลงต่อเนื่อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกับผมเต้วัศวัฒน์ บวรสุริปไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring เช่นเคยนะครับ สำหรับตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ถือว่ายังมีข่าวดีขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามันเริ่มฟื้นขึ้นมานะครับ ฝั่งตัวที่เป็นฝั่งสหรัฐนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ดาวโจนส์ติดลบนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อวานหุ้น ตัวเทคขึ้น แต่ว่าพลังงานลงก็ฉุดให้ดาวโจนส์ปิดลบนะฮะ ส่วน NASDAQ นะครับ ที่เป็นหุ้น Growth หุ้นเทคเนี่ย เมื่อวานบวกค่อนข้างแรงนะครับ เด้งขึ้นมา หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฝั่งยุโรปเองก็ฟื้นตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัว ซ็อก หกร้อย บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของ ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของ ดัค เยอรมนีบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัวเอเชียนะครับ นิเคอิ สองสองห้า บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับ ส่วนตัวจีนทั้งสองตลาดยังปรับตัวลงต่อเนื่องครับ เมื่อวาน ซี ไอ สามร้อย ของจีนที่เป็น A share เนี่ยติดลบลงมา หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หางเซ็งฮ่องกงก็ติดลบลงมา หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของอินเดียบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่หนึ่ง อ่า หุ้นไทยเมื่อวานก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ของไทยเนี่ยวันนี้จับตา ช่วง เก้าโมงเช้าวันนี้นะครับ ว่าสุดท้ายแล้วคุณทักษิณจะกลับมาจริงๆหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตอนบ่ายนะครับ เราจะได้นายกเป็นใครนะครับ จะได้หรือไม่นะครับ ผมก็เดี๋ยวไปดูกันต่อแล้วเมื่อวานเองเนี่ย บ้านเราก็มีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ออกมาเหมือนกันนะครับ จี ดี พี ของช่วงไตรมาสสองนะครับ ต่ำกว่าคาดทั้งแบบ year on year และแบบ คิว โอ คิว นะครับ ซึ่ง ถ้าไปดูเนี่ย year on year ครับของเรา จี ดี พี คิว สอง ขยายตัว หนึ่งจุดแปด นะครับ คาดการณ์ สามจุดหนึ่ง miss target ไปค่อนข้างเยอะมากๆนะครับส่วนถ้าดู คิว โอ คิว อันนี้น่าผิดหวังหนักกว่าเดิมอีกฮะ ออกมาขยายตัวอยู่แค่ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดการณ์ว่าจะโต หนึ่งจุดสอง นะครับ miss target ไป หก เท่านะครับผม ก็หลักๆสิ่งที่ยังขยายตัวอยู่นะครับ ก็จะมีการลงทุนรวมของภาคเอกชนนะครับ โตขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ภาครัฐติดลบไป หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ การบริโภคเอกชนโต เจ็ดจุดแปด นะครับ แต่ว่าการอุปโภคภาครัฐเนี่ยติดลบ สี่จุดสาม ส่งออกติดลบ ห้าจุดหก นะครับ นำเข้าติดลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ ตัวของ forecast ทั้งปีนะฮะเรามองว่าจะโต สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ จากสภาพัฒน์นะครับแต่ว่ามันก็เป็นระดับ growth ที่ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ไม่เหมือนกับประเทศกำลังพัฒนาอยู่นะครับก็โตต่ำมากๆแหละสำหรับบ้านเรานะครับแล้วก็ถ้าไปดูเนี่ยตอนนี้มีการคาดการณ์ใหม่นะครับว่าส่งออกทั้งปีจะติดลบ หนึ่งจุดแปด นะครับซึ่งเราบอกมาตลอดครับว่าน่าจะติดลบทั้งปีแหละของทางสภาพัฒน์เพิ่งออกมาปรับเป็นติดลบนะครับก็คิดว่า demand จากต่างชาติมันไม่น่าจะมีอยู่แล้วแหละในบ้านเราก็ ทั่วโลกเศรษฐกิจโตน้อยลงนะครับบ้านเราส่งออกเยอะก็กระทบไปด้วยนะครับส่วนนำเข้าเองเนี่ยก็ยังติดลบอยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง ของทั้งปี นะครับทำให้ตัวของ growth บ้านเราอาจจะมีแรงกดดันในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับต้องไปพึ่งว่าท่องเที่ยวจะช่วยหนุนได้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า demand สินค้าจากต่างชาติเนี่ยมันน่าจะเป็นแนวซึมๆอยู่แล้วนะครับรวมถึงไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลนะครับโจทย์หลักของปีนี้ก็คือต้องกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนะครับเราจะพึ่งแค่ การบริโภคกับท่องเที่ยวสองอย่างไม่ได้แล้วนะครับตัว engine ต่างๆมันเริ่ม สะดุดมากขึ้นให้เห็นแล้วนะครับผม ส่วนฝั่งของตัว อินโดนะครับเมื่อวานก็ปิดค่อนข้างแฟลตนะครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเวียดนามก็แฟลตเหมือนกันนะครับบวกขึ้นมาแค่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ไปดูฝั่งทองคำบ้างทองคำก็ บวกขึ้นมาเล็กน้อยครับขึ้นมา ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับไปปิดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสามจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับส่วนน้ำมันดิบเมื่อวานมีย่อลงมาเล็กน้อยเหมือนกันนะครับอยู่ที่ แปดสิบจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ร่วงลงมา ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนตัวของพันธบัตรนะครับตัวสองปีของสหรัฐในเมื่อวานบวกขึ้นมาหก basis point นะครับไปปิดอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวสิบปีก็บวกขึ้นมา เก้าจุดสอง basis point นะครับไปปิดอยู่ที่ สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นยิวที่สูงสุดในรอบสิบหกปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนี้นะฮะก็มีตัวเลขของจีนออกมาผิดหวังนะฮะตัวของ Loan Prime Rate นะครับห้าปีนะครับ แอล พี อาร์ ห้าปีเนี่ย ตลาดมองว่าจะมีการลดดอกเบี้ยตัวนี้นะครับปรากฏว่าไม่ลดนะครับอยู่ที่ สี่จุดสอง เท่าเดิมนะครับตลาดมองว่าจะลด สิบห้า ปิปนะฮะลงมา สี่จุดศูนย์ห้า ก็ ผิดหวังมาอีกแล้วนะจีนกระตุ้นเศรษฐกิจแบบไม่ไม่ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะฮะแต่ยังมีข่าวดีเข้ามาบ้างคือตัว Loan Prime Rate อายุหนึ่งปีนะครับก็มีการ ลดลงตามคาดนะครับก็ออกมาเนี่ยลด สามจุดสี่ห้า นะครับแต่คาดการจะลด สามจุดสี่ศูนย์ นะฮะก็ miss target ไปนิดนึง target มองจะลดเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าจีนก็ลดน้อยกว่าที่คาดการไว้นะครับแต่ยังดีว่ามันก็ยังเป็นเทรนด์ลดตัวดอกเบี้ยบ้างเหมือนกันในตัว แอล พี อาร์ อายุหนึ่งปีนะฮะ แล้วก็อย่าง ที่สองคือ จี ดี พี บ้านเรานี่เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีการประมูลพันธบัตร ของอเมริกาอายุสามเดือนกับหกเดือนนะครับยิวที่ออกมาก็สูงกว่าของช่วง เดือนก่อนหน้านะครับที่เคยประมูลไว้นะครับยิวก็ยังขึ้นต่อแหละในฝั่งของตัวตัวสหรัฐนะครับ อ่ะสำหรับข่าวแรกนะครับอันนี้จะเป็นข่าวสำหรับคนที่ชอบธีม เอ ไอ นะฮะก็จะมีบริษัทผลิตชิปยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งเจ้าของโลกนี้อย่างตัว ARM นะครับกำลังที่จะ เสนอขายหุ้น IPO นะครับซึ่งถ้าเข้ามาตลาดจริงๆเนี่ยคาดการณ์กันว่าจะเป็น IPO ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐในปีนี้เลยนะครับก็หวังว่าจะพึ่งเทรนด์การเกิดนะการบูมของ เอ ไอ ขึ้นมาได้ในปีนี้เหมือนของตัว NVIDIA ที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะ NVIDIA เองก็ประกาศเรื่อง เอ ไอ ปุ๊บว่าหุ้นวิ่งขึ้น เยอะมากๆ ARM เองก็น่าจะได้คล้ายๆกันนะฮะก็คิดว่าอาจจะระดมทุนได้นะฮะสักประมาณหมื่นล้านนะฮะ สิบจุดศูนย์ ตรงนี้นะครับก็ทำให้เป็นระดับหนึ่งที่ถือว่าถ้าได้ตามนี้นะฮะจะเป็นเจ้าที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสามนะในการ IPO ที่สหรัฐนะและของทั้งโลกด้วยนะครับก็เป็นหนึ่งที่ รอดูกันต่อว่า IPO แล้วมันจะได้ตามนี้หรือเปล่านะครับมีโอกาสนะมีโอกาสเพราะว่าธีม เอ ไอ กำลังบูมมากๆเหมือนกันนะครับผม สำหรับข่าวที่สองนะฮะก็ถ้าใครตามข่าวดูนะครับก็เป็นเรื่องของตัวยานอวกาศลูน่ายี่สิบห้านะของทางรัสเซียเองเนี่ยล้มเหลวในการลงจอดบนดวงจันทร์นะครับผมก็เป็นอันนึงที่ ไม่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องของรัสเซียเองที่ขายหน้านะครับเพราะว่าตัวยานอวกาศมันตกนะตกเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มี side effect แหละทำให้จีนขายหน้าไปด้วยนะครับเพราะว่าเพราะว่าตอนแรกเนี่ยตัวลูน่ายี่สิบห้าจะมีเป้าหมายลงจอดใกล้กับขั้วโลกใต้เป็นลำแรกซึ่งจะเป็นสถานที่ตั้งของฐานร่วมระหว่างตัวจีนกับรัสเซียที่ประกาศไปแล้วเมื่อสักสามปีที่แล้วนะครับว่าจะสร้างฐาน บนดวงจันทร์ร่วมกันนะครับปรากฏว่ายานอันนี้มันไปถึงมันตกเนี่ย จีนเองก็ยังไม่ได้สร้างอยู่ดีนะเพราะว่าตั้งเป้าจะสร้างด้วยกันนะก็ทำให้จีนกับรัสเซียเองก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จในการเรื่องของตัวโครงการอวกาศสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กำลังจะโดนคู่แข่งนะครับจากอินเดียนะด้านขวาเนี่ยเป็นคนแย่งไปนะครับก็เป็นยานที่ชื่อว่าชันดรยานสามนะครับเปิดตัวไปเมื่อเดือนที่แล้วนะแล้วก็จะลงจอดดวงจันทร์ในวันพุธนี้แล้วนะครับก็ถ้าลงได้สำเร็จก็จะกลายเป็นยานอวกาศลำแรกของโลกนะครับที่ลงจอดในขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ได้ สำเร็จนะครับก็เดี๋ยวดูกันต่อว่าตัวของ อินเดียจะสามารถทำได้สำเร็จหรือเปล่านะครับผม สำหรับข่าว ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวตราสารหนี้นะครับของฝั่งสหรัฐนะครับให้ดูด้านบนเป็นตัวของ Index นะครับเป็นราคาในปีนี้นะครับก็เป็น percentage แหละว่ามันบวกหรือลบกี่เปอร์เซ็นต์นะครับช่วงปีนี้จริงๆแล้วเปิดปีมาเป็น yield ขาลงนิดนึงนะครับทำให้ตัวราคาของบอนด์เด้งขึ้นมานะครับก่อนที่เราจะเจอข่าวในช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมว่าเออเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับก็สุดท้ายราคาบอนด์ก็ร่วงเพราะว่ายิวด้านล่างครับตัวสิบปีเนี่ยเด้งขึ้นมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นเทรนด์เออเฟดน่าจะซาซานะครับยิวก็เลยเริ่มลงมาอีกหนึ่งครั้งแล้วก็บอนด์ก็เด้งขึ้นมานะครับด้านบนก็เด้งขึ้นมาต่อเนื่องแล้วก็มาคาดการณ์กันว่าเออดอกเบี้ยอาจจะขึ้นช่วงสักประมาณเดือนหกนะครับอาจจะขึ้นต่อเพราะว่า minute ออกมา ว่าอาจจะขึ้นสักสองครั้งในปีนี้นะครับก็อยู่เริ่มเด้งขึ้นบอนด์ก็เป็นขาลงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เองตัว bond yield สิบปีก็ ขึ้นไป สี่จุดห้า นะครับก็ทำให้ ตอนนี้ return ทั้งปีของปีนี้ของตัวบอนด์ก็กลับมาติดลบ ต่ำกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็คิดว่า ยิวเนี่ยน่าจะอยู่ใกล้กับจุด peak แล้วนะครับดอกเบี้ยเองคงไม่ได้ขึ้นต่อแล้วนะครับเรามองว่าน่าจะคงเป็นแบบยาวๆนะครับแต่ว่า ตัวบอนด์เองเนี่ย อาจจะถูกกดดันต่อในสัปดาห์นี้เพราะว่าเดี๋ยวคุณพาวเวลแกมีคิวที่จะไปพูดที่แจ็คสันโฮในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวต้องติดตามมันอย่างใกล้ชิดว่าแกจะมีโทนแบบ hawkish หรือ dovish มากน้อยแค่ไหน นะครับก็อาจทำให้บอนด์เนี่ยไม่ไม่ได้มีการ rally ขึ้นในช่วงนี้สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอแกพูดก่อนนะครับส่วนฝั่งหุ้นเองเนี่ยอย่างที่เล่าไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับรวมถึงส่ง Special Report ออกไปแล้วด้วยนะครับว่าแนะนำให้เป็น Tactical Buy หุ้นเทคหุ้น Growth ของสหรัฐได้นะครับเมื่อวานเริ่มเด้งขึ้นมาแล้วนะครับก็สัปดาห์นี้ถ้ามีย่อลงมาอีกหรือยังไม่ได้ย่อเนี่ยช่วงประมาณนี้ก็เก็บกันได้สักหนึ่งไม้นะครับเป็นจุดที่ควรเข้าซื้อแหละเราคิดว่าหุ้นเทคมีโอกาสจะไปต่อได้ในครึ่งปีหลังนะครับตัวงบ คิว สอง ออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆอยู่นะครับก็เป็นจังหวะที่เข้าไปซื้อได้นะครับส่วนหุ้นจีนเองเนี่ยแนะนำไป wait and see ไปก่อนนะครับตัวของแพ็กเกจที่รอออกมาเนี่ยยังค่อนข้างน่าผิดหวังอยู่นะครับยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นรูปธรรมแพ็กเกจใหญ่ๆออกมาสักเท่าไหร่ นะครับก็ wait and see ไปก่อนในช่วงนี้นะครับก็สำหรับวันนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ